เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับโถงฮีโร่นะเพื่อนๆนะรอบนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ลงนะครับก็ยังมีเวลานะ ยังสามารถไปลงกันได้นะครับกับในโถงฮีโร่กิจกรรมครบรอบ10 ปีนะครับวันนี้เนี่ยนะวันที่7แล้วนะครับผมวันที่7เมษายนนะ 4:59 นะครับเวลาเซิร์ฟเวอร์เอเชีย ตอนนี้ก็จะหมดลงแล้วนะใครยังไม่ได้ลงนะครับรีบเลยนะก็เลือกตัวที่ถูกใจนะครับก็อาจจะเป็นอัศวินเวทมนต์มืดโจรสลัดแสงเนาะหรือว่าจะเป็นนางเงือกก็ได้นะครับนางเงือกธาตุลม ลองเลือกตัวหนึ่งที่ถูกใจเนาะใครยังไม่ดูคลิปนะครับก็ไปดูได้นะว่าจะเลือกตัวไหนแล้วก็ เอาตัวไหนไว้ใช้งานดีนะครับส่วนถ้าให้ผมแนะนำนะก็ ตัวที่นะครับตัวที่อยากให้เลือกกันก่อนก็แสงมืดนั่นแหละนะเพราะว่าแสงมืดมันหายากถูกไหมแล้วก็ค่อยมาเงือกลมหรือใครแบบว่า อยากได้อัศวินเวทมนต์มืดนะหรือว่าเงือกลมก็ไปจัดกันนะฮะส่วนธาตุแสงอาจจะแบบข้ามๆไปเนาะทีนี้แหละครับไฮไลท์มันอยู่ตรงสัปดาห์ที่5เพื่อนๆสัปดาห์ที่5เนี่ยนะบอกเลยว่าของดีนะครับดีหลายตัวเลยนะก็สัปดาห์ที่5นะครับจะเปิดคืนนี้นะวันที่7นี่แหละครับเวลา 5 ทุ่มนะเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับก็จะมีแสงมืดค่อนข้าง OP เลยนะส่วนธาตุปกตินะครับตัวที่ยังเล่น Guild War Sig War ได้ก็จะเป็นสายรับ นีโอสโตนนะ ธาตุลมนะครับ ตัวนี้ Guild War Sig War ได้ปั้น2ตัวยังได้เลยใครรัก Guild War Sig War เล่นทีมคอนแฟงนะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากเนาะแต่ว่าถ้ายังไม่มีแสงมืดผมแนะนำให้คุณไปเอาแสงมืดก่อนนะ อีกหนึ่งตัวนะครับมือสังหารธาตุไฟตัวนี้เอาลงมังกร3หัวได้แต่ว่าคิดว่าน่าจะเปิดหากันได้นะส่วนฤทธิ์น้ำ เดี๋ยวนี้เจอน้อยแล้วนะใน RTA ในที่ไหนก็เจอน้อยนะฮะก็ เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่น RTA ไว้ต่อสู้กับพวกธาตุไฟได้ค่อนข้างดีนะก็นะครับอาทิตย์นี้ค่อนข้างน่าสนใจที่นี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันนะว่านะครับอัศวินแห่งความตายเนี่ยหรือว่าเดนไนท์แสงนะกับนะครับน้องพายมืดเนี่ยตัวไหนมันน่าสนใจกว่ากันนะครับผมสำหรับสัปดาห์ที่5นะครับอ่ะพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันก่อนรับชมคลิปนะครับยังไงก็ฝากกันคนละ1ไลค์1 Subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยนะครับผมเนาะ นะครับใครที่ไม่ได้กดติดตามนะฝากกดกันด้วยนะครับเพราะว่า 75% เลยนะสำหรับคนที่ดูคลิปแล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องเรานะครับยังไงก็รบกวนด้วยนะเพื่อนนะช่องจะได้พัฒนาขึ้นนะครับผมจะได้ หาอะไรนะมารีวิวมาแจกเพื่อนๆบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเนาะเดดไนท์ธาตุแสงนะตัวนี้ผมก็ยังไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ปรับ skill เปลี่ยน skill ใหม่ไปเลยก็คือแบบ เก่งไปเลยนะจากเมื่อก่อนนะครับ damage เรียกว่าอาจจะไม่แรงมากเนาะนะครับแต่ตอนนี้เก่งแล้วนะอ่ะ เดดไนท์แสงนะครับท่าที่1เนี่ยมีโอกาส 50% ที่จะห้าม heal ศัตรูเป็นเวลา2 turn นะครับด้วยการโจมตีที่สร้างความเสียหายที่เพิ่มขึ้นตาม HP สูงสุดของตนนะครับก็เรียกว่าใช้เลือดนะมาทำ damage นะครับสำหรับท่า1เนาะนะครับอัพเต็มเอฟเฟกต์ลดพลังเพิ่มขึ้นนะครับก็จะมีโอกาส 80% เลยนะที่จะห้าม heal นะครับ2 turn เนาะ skill ที่2นะครับเป็นการสร้างความเสียหายตาม HP สูงสุด ของตนเองทั้งหมดนะครับและก็มีโอกาส 75% ที่จะลดพลังโจมตีนะแล้วก็ ลดพลังโจมตีก็คือหักดาบนะครับเนาะเป็นเวลา2 turn นะครับแล้วก็จะฟื้น HP ให้กับพวกนะ2ตัวที่ HP แย่สุดนะครับ 10% เนาะของ HP สูงสุดของตนนะครับ ก็อัพเต็ม cooldown เหลือ3 turn เหมือนเดิมแล้วก็เอฟเฟกต์ลดพลังบวกเข้าไป 25 นะครับก็เท่ากับว่านะท่านี้ก็สร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมดแล้วก็มีโอกาส 75% ก็กลายเป็น 100% นะที่จะนะครับ ลดพลังโจมตีของศัตรูลงนะครับผม มาถึงไฮไลท์ครับผมนะ skill ultimate ครับที่ปรับเข้ามาใหม่นะ เป็นการ สลับนะครับอัตรา HP แล้วก็เอฟเฟกต์ลดพลังนะของพวกเป้าหมายนะครับที่มี HP แย่สุดนะ กับศัตรูเป้าหมายนะครับยกเว้นบอสเนาะแล้วก็ทำการเพิ่มเกจโจมตีนะครับ 20% พูดง่ายๆนะพูดง่ายๆเลยนะ combo ง่ายๆเลยนะตรงนี้นะ ก็คือนะครับมันจะสลับ HP แล้วก็เอฟเฟกต์ลดพลังนะของพวกเป้าหมายนะที่มีสถานะ ย่ำแย่สุดนะครับกับศัตรูเนาะนะครับผมก็เล่นเกจด้วย 20 นะครับ เล่นคู่กับแพนด้าน้ำตัวนี้สลับก่อนแพนด้าน้ำโดดหาย1ศพนะครับไฮไลท์ของมันก็คือเล่น combo ประมาณนี้นะสำหรับ คอนลาดนะหรือว่าเดนไนแสงนะครับ skill เพิ่มความเร็วให้ monster 19% นะก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีเลยเล่น Guild War Sig War ก็ได้นะไปกับแพนด้าน้ำเนี่ยนะฮะหรือว่า TA ก็มีเห็นบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจนะถ้าเกิดว่า ใครที่เล็งๆตัวเล่นกับ combo นะครับแพนด้าน้ำเนาะ ต่อมาครับผมต่อมาก็จะเป็นนะครับน้องพายธาตุมืด นี่ใครยังไม่มีนะ อันนี้ปรับ skill มาใหม่เหมือนกันนะครับจาก เมื่อก่อนไม่มีคนเล่นตอนนี้โอ้โหบอกเลยว่าเก่งแล้วก็ค่อนข้าง OP สุดๆนะครับเดี๋ยวมาดู skill ที่1กันก่อนเนาะ skill ที่1เนี่ยเป็นการโจมตีนะครับผมเนาะแล้วก็มีโอกาส 50% ที่จะทำให้ไปติดฉลับ2 turn นะครับโอกาสเปิดใช้งานเอฟเฟกต์นะจะเป็น 100% นะครับหากเป้าหมายมีเอฟเฟกต์ลดพลังบนหัวนะครับ ที่มากกว่าหรือเท่ากับตนก็พูดง่ายๆถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับติด buff แดงก่อนเนาะแล้วก็ใช้ท่านี้นะก็จะเพิ่มโอกาสตีติดฉลับ2 turn เลยนะครับ ท่า2นะเป็นการเรียกเสาความมืดขึ้นมานะครับแล้วก็ทำลายล้างศัตรูนะครับมีโอกาส 50% ที่จะลดเกจโจมตีลง 30 นะครับนอกจากนี้จะฟื้น HP 35% ให้กับพวกที่มี HP ต่ำสุดนะครับก็จะประมาณนี้เนาะอัพเต็ม cooldown เหลือ3 turn เองนะครับ มาถึงท่าไฮไลท์ skill ultimate กันบ้างนะครับตัวนี้เนาะ คืนชีพนะครับคืนชีพนะพรรคพวกเป้าหมายนะครับที่ตายแล้วนะมาพร้อม HP เล็กน้อยนะครับและทำให้ได้รับ turn ทันที นะฮะ น่าสนใจไหมนะครับและนอกจากนี้เมื่อใช้กับพรรคพวกที่มีชีวิตอยู่นะครับจะลด HP ของปัจจุบันลง 70% นะครับและจะมอบเอฟเฟกต์ดูดเลือดให้เป็นเวลา1 turn และพร้อมให้ได้รับ turn ทันทีเนี่ยครับมันเป็นการที่ปรับมาโกงมากๆท่านี้อัพเต็ม cooldown เหลือ5 turn นะครับนะ มันโกงยังไงคืนชีพมานะครับพร้อมกับ HP เล็กน้อยแล้วก็ได้รับ turn ทันทีนะครับ นะครับมีอะไรบ้างที่มันคืนชีพมาแล้วเลือดน้อยแล้วตีแรงทุกคนนะพร้อม HP เล็กน้อยนะครับ HP เล็กน้อยเนี่ยแน่ๆแหละนะครับ DK ลม DK มืดนะเพราะมันทอเล่นได้นะครับหรือจะเป็นนะครับ demon มืดก็เล่นได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่า เอามาเล่นช่วงต้นเกมนะครับช่วงมาเล่นช่วงต้นเกมเนี่ยก็ ใช้กับพวกที่มีชีวิตอยู่ลด HP ลงไป 70% นะครับแล้วก็มอบดูดเลือดเนาะส่วนใหญ่เราจะเจอ combo นะครับ DK ลมมาถึงพอ DK ลมมันไวสุดใช่ไหมเปิดไปตีปุ๊บนะครับน้องเนี่ย กด skill นี้ใส่ DK ลมนะครับ DK ลมทอเรนเปี้ยง <laughs> บอกเลยว่าตุยเลยนะทุกคนนะก็น่าสนใจนะพายมืดนะครับ Leader Skill เพิ่มพลังป้องกันให้กับ monster ธาตุมืด 40% เลยนะครับผมเนาะ stat ก็อาจจะแบบไม่ได้สวยเท่าไหร่นะ speed 96 นะครับ อะไรประมาณนี้นะแต่ว่าเก่งนะครับจาก skill เก่งเลยอ่ะเดี๋ยวไปดู skill ของน้องกันเนาะ ตัวนี้นะครับใครที่เน้น RTA จะจ๋าเลยนะใครที่เล่น RTA มี DK ลมนะครับผมแนะนำเลยว่า DK ลม DK มืดอ่ะอาจจะ DK ลมตัวเดียวก็ได้เนาะมันก็ เก่งอะนะครับอันนี้จะเป็น skill นะครับนี่แม็กก็ตีเข้าไปแบบนี้ครับผมลดเกจนะแล้วก็ท่านี้ครับชุบขึ้นมา return ครับเพิ่ม ทำให้ได้ turn ทันทีนะทุกคนนะอ่ะตัวนี้ก็นี่ครับถ้าใส่ตอนยังไม่ตายนะ นี่นะครับก็จะลดเลือด 70% นะครับผมก็ถือว่าดีเลยนะปรับมา โหดเลยปรับมาโหดเลยนะครับเดี๋ยวไปดูคอนลาดกันบ้างนะคอนลาดก็จะเป็นแนว combo ออกมาต้องเก็บเขาให้ได้นะถ้าเก็บเขาไม่ได้นี่ก็ตายเองนะทุกคนนะแต่ส่วนใหญ่มันเก็บได้อยู่แล้วนะมันไปกับแพนด้าน้ำนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ตีหมูเนาะหักดาบนะครับแล้วก็ดูท่า ultimate ครับผม เพียงเขาให้เพิ่มเกรดด้วยข้อดีของมันก็คือเพิ่มเกรดด้วยนะครับเป็นตัวที่เรียกว่า แจ่มเลยทุกคน ดูดีนะ skill แบบว่าดูดีเลยนะครับ ชอบตัวไหนกันบ้างเพื่อนๆ ถ้าให้ผมแนะนำนะว่าตัวไหนค่อนข้างน่าใช้น่าเล่นนะครับ อันดับหนึ่งนะสำหรับผมนะที่ผมคิดว่ามันเป็นตัวน่ากลัวใน RTA นะถ้าเกิดคุณจะไปเล่น RTA นะเพราะว่าตัวมัน PVP ทั้งคู่นะครับ ผมเลือกตัวนี้ถ้าคุณมี DK ลมคุณเลือกตัวนี้เลยหรือยังไม่มีก็เลือกทิ้งไว้ก็ได้ นะครับแล้วเอามันไปเล่นสมมติว่าฝั่งตรงข้ามมาเล่นทีม speed เล่นทีมที่แบบว่า พวกตีแรงตาม speed แล้วพวกใส่บอกลมอะไรพวกเนี้ยเราหยิบ DK ลมไปเขาอยากแบน DK ลมอยู่แล้วนะหรือหยิบตัวนี้ไปเนี่ยนะครับโอ้โหแบบปวดเลยยังไงก็ต้องแบนตัวนึงอะนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะไต่ได้ไกลขนาดไหนนะแต่3ทอง1เขียวอะถ้า rune คุณโอเคนะครับ flag คุณโอเคอะ ผมว่าได้นะผมว่าได้ผมว่าเล่นได้เลยนะเพราะว่า ส่วนใหญ่นะครับ rank 1 ถึง 3ทองเนี่ยวัดกันที่อะไรครับเรื่องของ อาจจะมีเรื่องของ rune เรื่องของ monster เรื่องของการ draft ถูกไหมนะครับเรื่องดวงเราไม่พูดถึงนะเพราะว่า ดวงแต่ละคนไม่เท่ากันเนาะนะครับบางทีบางตาเนี่ยอาจจะชนะเรื่องของดวงอาจจะเป็นเรื่องของ RNG ในเกมบ้างก็ไม่เป็นไรครับมันไม่ได้เกิดทุกครั้งไม่ได้เกิดตลอดอะคุณกดไป30ปีกอะถ้าเกิดคุณแพ้ EX 30ปีกเนี่ยเราก็ต้องมาดูแล้วนะว่าเฮ้ยแม่ง ID เราทำยังไงได้บ้างถึงจะไม่แพ้30ปีกถ้าอย่างนั้นเนี่ยแล้วคนที่เขาแบบไปแข่งแรงบนๆแล้วทำไมคนอยู่ดาวแดงเขาแบบไม่แพ้อะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องทำการบ้านเนาะก็เล่นให้สนุกนะครับเล่นให้สนุก ก็อาจจะเลือกแต่ว่าไม่ใช่แบบว่าเลือกมาแล้ว ก็อาจจะแบบพี่ผมหยิบมาแล้วเล่นไม่ได้ทุกตานะครับอันนี้ก็มันจะเป็นเรื่องของรายละเอียดแตกย่อยไปอีกนะฮะ แต่แน่ๆแล้วผมว่าใครมี DK ลมอ่ะนะครับซีซั่นเปิดวันจันทร์นะตัวนี้มาวันอาทิตย์กลางคืนถูกไหมวันจันทร์นะครับเตรียมเลยนะเตรียมรับมือเลยได้เจอกันแน่นอนนะ DK ลมนะครับกับพายมืด น่าสนใจนะโดยส่วนตัวนะผมให้ตัวนี้โนหนึ่งเลยนะถ้าเกิดว่าคุณจะไปเล่น RTA เนาะตัวนี้อันดับ2นะครับที่เหลือเนี่ยนะที่เหลือถ้าเกิดคุณมีแล้วนะถ้าเกิดคุณมีแล้วแต่ว่า เฮ้ยพี่ผมจะมาอัพ skill ดีไหม skill มันก็เต็มแล้วนะอ่ะเรามาดู agent กันบ้าง agent ลมนะครับ agent ลมเนี่ย ดีนะเล่นกับทีมคอนแฟงเก็บ win ใน Sig War ได้เลยนะครับ โจมตี2ครั้งนะมีโอกาส 25% ที่จะเพิ่มนะฮะโอกาสที่ทำให้ศัตรูตีฉลับก็เพิ่ม buff ตีฉลับเนาะท่านี้เป็นการถอนเอฟเฟกต์ทั้งหมดนะครับของพรรคพวกเป้าหมายออกแล้วก็เพิ่มแถบพลังนะโจมตีให้กับพรรคพวกนะครับท่านี้เป็นการโจมตี2ครั้งแต่ละครั้งนะครับก็จะลดเกจลง25นะนอกจากนี้ก็จะเพิ่มพลังป้องกันเป็นเวลา3 turn แล้วก็มอบ buff ภูมิคุ้มกันนะครับเป็นเวลา1 turn นะครับผมก็เรียกง่ายๆว่า buff defense 3 buff ปีก1นะครับ เก่งนะฮะเก่งตัวนี้นะครับ ตัวอื่นๆนะตัวอื่นๆก็จะมีตัวเนี้ยอาจจะลงมังกรได้เนาะเนื่องจาก skill หรือว่า Guild War Sig War ได้บ้างนะครับเนี่ยลดปริมาณความเสียหายที่ monster ทุกตัวได้รับนะครับแต่ผมมองว่าคุณเลือก ทั้งทีอะนะคุณอย่ามาเลือกตัวพวกนี้เลยตัวพวกนี้มันหาได้ทั่วไปอยู่แล้วนะครับไปเลือกพวก ธาตุแสงธาตุมืดดีกว่านะชอบตัวไหนนะครับอยากเอาไปเล่นกับตัวไหนก็เอาลองเลือกดูนะเอาไปเล่นได้เลยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยมันเป็นแสงมืดเวลาเรา draft เวลาเราเล่น RTA นะครับมันเรียกว่ามันไม่ค่อยได้เปรียบเชิงมันไม่เสียเปรียบเชิงธาตุเนาะนะครับตัวอื่นผมเดี๋ยวไว้มารีวิวให้นะเนี่ยไว้ยังไม่ได้รีวิวเลยทุกคนนะครับ อ่ะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม